สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPORTS COMMENT กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้แอดก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม และฟิลิปปินส์มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากผลจับสลากแบ่งกลุ่มในวอลเลย์บอลซีเกมส์ 2023 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยเจ้าภาพกัมพูชาเผยผลการจับสลากวอลเลย์บอลซีเกมส์ 2023 ไร้เงาลูกยางชายฟิลิปปินส์ที่มีข่าวซุ่มซ้อมกับสโมสรญี่ปุ่นครับ สำหรับความเคลื่อนไหวในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคม 2566 ซึ่งกัมพูชาได้ทำการจับสลากแบ่งกลุ่ม การแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมส์ 2023 ทั้งประเภทชายและประเภทหญิงเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งทีมชายมีทั้งหมด 7 ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันไม่มีฟิลิปปินส์ที่เมื่อ 2-3 วันก่อน เพิ่งประกาศรายชื่อนักกีฬาเก็บตัวซุ่มซ้อมกับสโมสรที่ญี่ปุ่นครับ ซึ่งประเภททีมชายจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม ภายในกลุ่มจะแข่งกันแบบพบกันทั้งหมด โดยแบ่งได้ดังนี้ กลุ่ม A ได้แก่กัมพูชา สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย กลุ่ม B ได้แก่มาเลเซีย เมียนมา เวียดนาม และไทย ขณะที่ประเภททีมหญิงมีทั้งหมด 8 ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันและก็แบ่งเป็น 2 กลุ่มเช่นกันนะครับ กลุ่มละ 4 ทีม ภายในกลุ่มจะแข่งกันแบบพบกันทั้งหมด โดยแบ่งได้ดังนี้ กลุ่ม A ได้แก่ไทย อินโดนีเซีย เมียนมา และมาเลเซีย กลุ่ม B ได้แก่เวียดนาม กัมพูชา ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ครับ ซึ่งในคลิปนี้แอดก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนาม และฟิลิปปินส์บางส่วน มาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ของพวกเขากัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง SPORTS COMMENT ด้วยนะครับ เราไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันเลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์กันก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์ของคนแรกครับ คอมเมนต์ว่าไทยรอแค่ชิงเหรียญทอง ฉันคิดว่าฟิลิปปินส์จะไม่ต้องเล่นกับไทยในรอบรองชนะเลิศ เพื่อชี้แจงสิ่งนี้ เรามีโอกาสมากที่สุดสำหรับกลุ่ม A ไทยจะมีสถิติชนะ 3 แพ้ 0 อินโดนีเซียจะมีสถิติชนะ 2 แพ้ 1 กลุ่ม B ไม่มีการรับประกันว่าใครจะชนะ 3 แพ้ 0 หรือชนะ 2 แพ้ 1 ระหว่างเวียดนามและฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์จะมีโอกาสมากขึ้นในการได้เหรียญเงิน หรือนัดชิงชนะเลิศ หากเจอกับเวียดนามหรืออินโดนีเซียในรอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ไม่มีประเทศไทยในกลุ่ม B ฟิลิปปินส์มีโอกาสมากขึ้น คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ top 2 สำหรับฟิลิปปินส์แน่นอน แต่ถ้าเป็น top 1 มันจะสุดยอดมาก ซึ่งจากคอมเมนต์นี้ก็มีชาวฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งนะครับมาตอบกลับว่า อย่าเพิ่งคาดเดาอะไรมากในตอนนี้ คุณอาจจะร้องไห้ก็ได้นะ ฮ่าฮ่า มันอาจจะฟังดูไม่ดีแต่เป็นไปได้ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ เรามีโอกาสที่จะติด top 2 คอมเมนต์ของคนถัดมาครับบอกว่า กลุ่ม A อินโดนีเซียและไทยแลนด์ กลุ่ม B เวียดนามและฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ มีแนวโน้มความน่าจะเป็นมากที่สุด กับผลการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม ประเทศไทยจะชนะ 3 แพ้ 0 อินโดนีเซียชนะ 2 แพ้ 1 เมียนมาชนะ 0 แพ้ 3 หรือชนะ 1 แพ้ 2 มาเลเซียชนะ 0 แพ้ 3 หรือชนะ 1 แพ้ 2 เวียดนามชนะ 3 แพ้ 0 ฟิลิปปินส์ชนะ 2 แพ้ 1 สิงคโปร์ชนะ 0 แพ้ 3 หรือชนะ 1 แพ้ 2 กัมพูชาชนะ 0 แพ้ 3 หรือชนะ 1 แพ้ 2 และคอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ถ้าแพ้กัมพูชาหรือสิงคโปร์คงร้องไห้หนักมาก ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า ว้าว เรามีโอกาสสูงในครั้งนี้กับกลุ่มของเรา แม้ว่าเวียดนามจะอยู่ที่นั่น โชคดีนะสาวๆ คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า มันเป็นโอกาสของฟิลิปปินส์แล้วตอนนี้ที่ไม่ได้เจออินโดนีเซียรอบแรก ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ผลการแข่งขัน final จะออกมาดังนี้ 1 ไทยแลนด์ 2 เวียดนาม 3 อินโดนีเซีย 4 ฟิลิปปินส์ และคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์นะครับ คอมเมนต์ว่า เวียดนามเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเพียงทีมเดียวในกลุ่ม B เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันบ้างนะครับ คอมเมนต์แรกครับบอกว่า เป็นความรู้สึกที่ดีและโชคดี เวียดนามจัดการได้ทุกทีม มีแต่ไทยแลนด์เท่านั้นที่จะเป็นเรื่องยาก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ รอบรองชนะเลิศ เวียดนามพบกับอินโดนีเซีย ประเทศไทยพบกับฟิลิปปินส์ รอบชิงชนะเลิศ เวียดนามพบกับประเทศไทย ผู้ชนะคือประเทศไทย มันเป็นสิ่งที่หลายคนสามารถคาดเดาได้ ซึ่งก็มีหนึ่งคอมเมนต์นะครับมาตอบกลับว่า 100% ทุกคนเดาได้ไม่ยากเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า จะจับสลากแบ่งกลุ่มยังไงในรอบชิงชนะเลิศ ก็ยังคงเป็นเวียดนามพบกับไทยอยู่ดี คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ รอบแรกมันเป็นแค่ความสนุกสนานความบันเทิง แต่รอบชิงชนะเลิศจะเป็นเวียดนามเจอกับไทยแลนด์ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ฉันเพียงอยากดูพวกเขาเล่นกัน 5 เซต คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมาครับ การเดินทางไปสู่รอบชิงชนะเลิศของเวียดนามนั้นสบายมาก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ครั้งนี้เวียดนามจะชนะกัมพูชา 25-0 และก็มีชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งนะครับ ตอบกลับว่า แม้แต่ฟิลิปปินส์ก็จัดการได้สบาย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ผลการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ไทยแลนด์จะเป็นแชมป์อีกครั้ง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เป็นการจับสลากผู้โชคดี บางทีการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ระหว่างเวียดนาม และ1ใน2คือทีมไทยหรืออินโดนีเซีย มันก็จะเครียดเพิ่มขึ้น และคอมเมนต์ของคนต่อมาครับ กลุ่มที่ดีสำหรับเวียดนาม คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ทำไมไม่แข่งกันแบบพบกันทั้งหมด 8 ทีม เพื่อความสนุกสนานมากขึ้น และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนสุดท้ายนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า เส้นทางไปยังรอบชิงชนะเลิศนั้นสวยงาม และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามและฟิลิปปินส์เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่แอดได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆฟังคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ